ความสวยงามนะครับ ลักษณะเด็ดที่ใบนะครับ พริ้งนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับพามาชม นะครับ ต้นไม้ที่ส่งกลับไทยเนาะ ชื่ออะไรนะพี่ติ๊กมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆหน่อย
อะไร อันนั้น Pink Princess อันนี้ไม่รู้อ่ะ
อันนี้
เดี๋ยว
พิงอะไรนะ
อันนี้ Pink Princess
Pink Princess
ใช่ Pink Princess
Pink Princess
Pink Princess
ครับ ความสวยงามมัน นะครับ อันนี้ส่งกลับไทยนะครับผม
อ้าวลืมเลย50 15
อันนี้ก็ทางนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ก็ใช่นะครับผม นี่ครับเอามาจากไหนนะประเทศไหนนะ
ศรีลังกา
ศรีลังกาเนาะ อันนี้ที่ส่งกลับไทยนะครับผม ทางพ่อค้าไทยเขานะครับ มารับจาก เกาหลีใต้นะครับผม ร้านสวนที่ลุงเกษตรทำงานนะครับผม มาชมบรรยากาศนะครับผม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับผมที่มีหลากหลายสีหลากหลายอย่าง นะครับ ทางพ่อค้าไทยเขานะครับ แถวสามพรานไอ้แถวบ้านแพ้วนะครับผม ก็จะได้บินมาเอานะครับ
คนที่เนอะคน
มีหลากหลายอย่าง
รอมันเลยแล้วไปเอารถมาอีกคันนึง
ชูลงฝ่ามือ
คนไทยตามมาซื้อต้นไม้ถึงเกาหลีค่ะ
ชื่อว่าไหนก็น้อง บอกไหมกันนะ
White Princess
ไว้พิงเซต
Princess Princess
ไว้
Princess
พิงเซต ไว้พิงเซตนะครับ
Princess
จำชื่อซะกันเด้อ เนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับผม
Princess
อันนี้มาจากศรีลังกานะครับ เป็นต้นไม้สวยงามนะครับ ลักษณะเด่นที่ใบนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ดูแลง่าย
มันจะมีแบบใบชมพูดาปนไหนปะ เป็นขาวแล้วก็ชมพูไหนวะ
มันจะมีลักษณะใบนะครับ มันจะเขียวอมขาวนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ พ่อค้าทางไทยเราก็รีบนะครับ รีบมาเอาก่อนนะครับ ก่อนที่จะขายหมดก่อนนะครับ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับ ชมบรรยากาศในสวน ดอกไม้สวยงามหลากหลายชนิดหลากหลายอย่างที่เกาหลีใต้นะครับผม อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน ครับ Pink Princess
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 เนี่ยหัวแดงเนี่ยหัวแดงเนี่ยก็ว่า White Princess Princess
White Princess อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยว ลุงเกษตรจะ เขียน รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็จะประมาณนี้ อันนี้บ่เอาไปบ่
อันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกคุณเล็บมี black มี black มี redder เหมือนกัน
อันนั้นมันต้องมีผสมขาวเนาะ
สีแดงเขาไม่ได้แบบ red ธรรมดาเลย
Red ว่ะ
red
นี่ก็สวยนี่
แมม
หลากหลายสายพันธุ์นะครับ หลากหลายอย่าง
มาช่วยทำอันนี้ก่อน แพ็คไปไทย
ก็จะประมาณนี้
ของลูกพ่อแก
นะครับ สวยงามนะครับ ส่งเตรียมนะครับ เตรียมแพ็ค กล่องนะครับ แพ็ค ส่งกลับไทยนะครับซึ่งเถ้าแก่ไทยนะครับเถ้าแก่ ทางไทยเขาได้ สั่งกลับไทยนะครับผมได้มาเลือกที่สวนที่เกาหลีใต้เลยนะครับผม
มึงอย่า
นี่นะครับ ชั้นบนชั้นสองก็มีนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับ จะมีลาย ขาวจุดนะครับ แถบขาวนะครับผม ซึ่งขายดีมากนะครับ ราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ชั้นสองก็มีอันนี้ไว้เปลี่ยนกระถางนะครับ พอโตสักหน่อยนะครับ พอโตสักหน่อยแล้วก็เอามาเปลี่ยนกระถางใส่ นะครับ นี่ก็สวย นี่เลยนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับพาไปดูต้นที่มันโตนะครับ ที่ใส่กระถาง ใหญ่นะครับผมว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ เลย เยอะแยะนะครับ หลากหลายสายพันธุ์หลากหลายอย่างนะครับ ซึ่งนำมาจากประเทศศรีลังกานะครับผม ส่วนทางเถ้าแก่ไทยเรานะครับ ทางคนไทยเรานะครับ ได้สั่งไว้เยอะเลยนะครับ เตรียมที่แพ็คของนะครับ
ไหนลายแบบไหน
ที่จะ เตรียม
ปลาในชู
ส่ง กลับไทยนะครับ
ปลาในชูเต็มเลยเนี่ย
ซึ่งออเดอร์นะครับออเดอร์
เอากระถางใหญ่
อย่างละ 400-500 ชนิดอย่างละ 400-500 นะครับ
เอาแบบไหน
เอาต้นเท่านี้กระถางใหญ่ไม่เป็นไร
หน้าบ้านไอชูน่ะสุดเลยน่ะเต็มเลย
มันเป็นกระถางส้มป่ะ
สีส้มด้วยสีนี้ด้วยงอด้วย
เออเออ เออ
มันมีอยู่แต่มันไม่มีสี
แล้วข้างบนดูยัง
ข้างบนนั้นอ่ะ
เนี่ย
อันนั้นสีแดงไม่ใช่เหรอ
มันมีผสมอยู่ ลองดูดิ
แต่บนนู้นนะดูหมดแล้ว
ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ความสวยนะครับ สวยมากนะครับ ลักษณะเด่นที่ใบนะครับ ซึ่งนำมาจากประเทศศรีลังกานะครับผม แล้วก็ทางเถ้าแก่ไทยนะครับเถ้าแก่ร้าน สวนดอกไม้นะครับที่ไทยนะครับเขาจะ นำไปต่อยอดนะครับที่เมืองไทยนะครับผม อันนี้อัปเดตนะครับให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันนะครับ ต้นไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ สวยนะครับ สวยงามหลากหลายอย่างหลากหลายชนิดนะครับก็เลยเอามานำมาอัปเดตนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน ก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาดู นะครับ เรามาดูใบนี้นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยมากนะครับผมแต่ จะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรนะครับ จะลงไว้ใต้คลิปให้ดูรายละเอียดกันอีกต่อไปนะครับผมอันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็จะส่ง ไปไทยนะครับผม นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สวย นะครับ หลากหลายสีนะครับผม สีสวยงามมากนะครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่กันนะครับผม เราลองมาดูต้นใหญ่กัน นะครับ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง
เนี่ย
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละครับ Pink Princess นะครับ
มันไม่มีแล้วเนาะแกจะเอาแบบเต็มเลย
ก็ประมาณนั้นเนาะ เสียพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งสวยนะครับ สวยนะครับ ลักษณะเด่นที่ใบนะครับ ซึ่งต้นเขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับผม
ยังไม่ได้นับเลย
ใหญ่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ว่าหลากสี นะครับ เราก็
ไอ้ต้นสีขาวไม่ได้ฉันก็เลยมีคนเอาไปไว้อยู่นะ
มาใส่กระถางแบบนี้นะครับผม เพิ่มความสวยงามนะครับ ราคานะครับดีมากเลย
สีแดงสีชมพูก็มี
นี่นะชุอะไรนะชุนี่เขาเรียกอะไรนะ พูดดังๆเลย
Pink Princess Pink Princess
Pink Princess นะครับ
แต่ไม่รู้แหละ Princess เท่านั้นนะมันมีหลายใบนะมันมีต้องใบ
นี่นะครับที่นำมาจาก ศรีลังกาเนาะ ทางนั้นนะครับผม
10 20 30 40
ส่งกลับไทยเรา
ขาดอีก100
เอามา
โอ้โหออเดอร์เยอะเลยเนาะ
50นั่นแหละเท่าไหร่
โตมาสวยนะครับ ดูแลง่าย ส่วนดินนะครับดินเราก็ใส่ มะพร้าวบดนะครับ ประมาณนี้เนาะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน
ไม่ถูกเก้าเลยตาม เดี๋ยวต้องทำหัวแถวอันหนึ่งตรง
เออตรงเนี่ย
มันเพราะงั้นมันแบบตะเลิดกัน แต่ว่าสีขาวทั้งนี้อาจจะมีอยู่นะ
ไปเรียงเลยครับ
โอ้โหแล้วจะแพ็คไปยังไงเนี่ย
สลัดออกสลัดดินออกเขาจะหิวไปที่เย็นดีกว่า
ก็ อ๋อสลักต้อง เดี๋ยวจะ มา รีวิวนะครับในการแพ็คนะครับทางแรงงานเรานะครับจะแพ็คยังไงนะครับแพ็คแบบไหนนะครับส่งกลับไทยนะครับผม
10 20 30 40 50 60 70 80 90
จะทำลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรนะครับจะ
มากันละ2300
รีวิวให้ดูอีกนะครับผม
ฮะ
ดูความสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับใบนะครับสวยงามที่ใบนะครับผมเอกลักษณ์นะครับเด่นนะครับลักษณะเด่นที่ใบ สวยนะครับราคาก็แพงมากครับผม นะครับชุดนี้นะครับที่ทางพ่อค้านะครับ ทางไทยเรานะครับ มารับไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยแล้วครับราคานะครับผม ต้นแค่นี้นะครับผมต้นละ600กว่าบาทนะครับ นี่ก็จะมีสีขาวนะครับเขียวอมขาวนะครับผมอันนี้ก็เขียวนะครับมี ลายจุดลายด่างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับราคาแพงมากนะครับผมเป็นราคามากนะครับ ซึ่งขายดีมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันนะครับ ฟิโลเดนดรอนนะครับ ไว้นะครับ แล้วก็ ฟิโลเดนดรอนนะครับ pink นะครับ เป็นเซตนะครับเป็นเซตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ราคานะครับผมต้นเล็กๆนะครับ ครับอัปเดตนะต้นไม้สวยงามนะครับให้ พี่ๆเพื่อนนะครับได้ดูกันนะครับฟิโลเดนดรอนนะครับ ไว้กับ pink นะครับผม สวยงามครับผมยิ่งโตยิ่งสวยนะครับยิ่งราคาแพงมากนะครับประมาณต้นนั้นนะครับผม นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ